ชาวลัคนาราศีเมษสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวศุกร์หมายเลขหก โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นกัน ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า เดินถอยหลังกลับไปสู่ราศีเมถุน ซึ่งฉัตรขอทำคลิปแยกต่างหากนะคะ ตอนนี้เรามาค่อยๆไล่เรียงกันในส่วนดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ และดาวพุธกันค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนสุภะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีความแข็งแกร่งนะคะ มีแรงผลักดันในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ท่านอาจจะสนใจเรื่องปรัชญาหรือว่าเรื่องศาสนาหรือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าชีวิตประจำวันโดยทั่วไป ท่านมีความต้องการที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิต และมองหาสิ่งที่มากกว่าความสำเร็จทางโลกค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีอุดมการณ์สูง เชื่อมั่นในหลักการและความถูกต้อง ท่านพร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ท่านเชื่อว่าเป็นความจริง ท่านรู้สึกว่าตัวเองมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำเพื่อสังคม เพื่อความยุติธรรมหรือเพื่อความเชื่อของตัวท่านเอง คนรอบข้างก็จะเห็นว่าท่านมีหลักการที่มั่นคง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และมีความเชื่อมั่นในอนาคตที่ดีกว่า ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการเดินทางไกลนะคะ โดยเฉพาะการไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปศึกษาดูงานไปประชุมหรือว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ท่านจะได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่า ได้พบปะผู้คนที่น่าสนใจ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆที่จะเปิดมุมมองและทำให้ท่านเติบโตขึ้นทั้งทางความคิดทั้งทางจิตใจค่ะ รวมถึงบางท่านก็มีโอกาสจะได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ จะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าหลักสูตรพิเศษที่ต้องใช้ความรู้เชิงลึก หรือบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับเชิญให้เป็นวิทยากร เป็นอาจารย์พิเศษ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่ท่านถนัดค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานด้านกฎหมาย ด้านการศึกษา ศาสนา ปรัชญา หรือการเมืองนะคะ อย่างเช่น ทนายความ ผู้พิพากษา อาจารย์ นักวิชาการ นักบวช นักการเมือง นักกิจกรรมต่างๆ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการทำงานค่ะ เพราะท่านจะได้รับการยอมรับนะคะ มีโอกาสในการขยายแนวคิด แล้วก็สามารถสร้างผลงานที่มีความหมายและเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ อย่างไรก็ตามช่วงนี้นะคะ ท่านก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีความสงบในใจนะคะ เพราะว่าท่านอยากเห็นที่เอ่ออยากเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วบางทีก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันยังไม่ดีพอ มันยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็มีความรู้สึกกระสับกระส่ายละค่ะ อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน หรือก็อยากจะไปที่ใหม่ๆ เพื่อจะได้หาคำตอบทำให้สิ่งที่ทำอยู่ ให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันเพอร์เฟกต์มากขึ้นนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีความขัดแย้งกับคนที่มีความเชื่อหรือคนที่มีอุดมการณ์แตกต่างกันกับท่านนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าหลักการทางศีลธรรมต่างๆนะคะ เพราะท่านก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะคะ จะไปเอ่อยอมยอมเขาเนี่ยก็ไม่ได้ละค่ะ ท่านต้องมีการถกเถียงในเรื่องที่ท่านคิดว่าสำคัญค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทาง การศึกษา หรือว่าหนังสือ หรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการลงทุนที่มีคุณค่าละค่ะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังไม่ให้ใช้จ่ายมากเกินไปจนส่งผลกระทบต่อการเงินของท่านนะคะ ฉันก็ขอสรุปค่ะจังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนสุภะก็ขอให้ท่านใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้อย่างเต็มที่นะคะ เพื่อจะได้นำความรู้นำประสบการณ์มาใช้ในชีวิตนะคะ แต่ก็ให้มองหาจุดสมดุลระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริงด้วยนะคะ เพื่อจะได้เกิดความสุขที่ยั่งยืนค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนสุภะค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภะของท่าน ท่านจะมีทักษะในการเจรจาในการสร้างความสัมพันธ์อย่างโดดเด่นขึ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยปกติหรือว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ รวมถึงท่านมีความสามารถในการสื่อสารในวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะ ท่านสามารถสร้างความเข้าใจระหว่างคนที่มีความแตกต่าง ท่านมีไหวพริบ มีความสุภาพที่เหมาะกับการติดต่อกับชาวต่างชาติ และถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการทูต ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่สำคัญค่ะ และท่านก็มีความสามารถในการเลือกเพื่อนนะคะ หรือว่าเลือกคบหาคนได้ดีในช่วงนี้ค่ะ ท่านมีสายตาในการดูคนที่มีนิสัยดี มีความซื่อสัตย์ ท่านคบกับคนที่มีการศึกษา มีความรู้ เลือกคนที่จะให้ผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตของท่านนะคะ และท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนจากคนดีๆรอบข้าง เรียกว่าช่วงนี้ท่านจะได้พบปะกับผู้คนที่มีคุณภาพ แล้วก็สร้าง connection ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตและการงานของท่านค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องการเดินทางไกล โอ้เรียกว่าช่วงนี้จะนำความสุข นำความโชคดีมาให้กับท่านเลยค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศจะเป็นประสบการณ์ที่ดีและน่าจดจำนะคะ จะทำให้ท่านมีแรงบันดาลใจ มีความสุขในระหว่างการเดินทาง เพราะว่าท่านจะได้พบปะผู้คนที่ดีนะคะ ได้รับประโยชน์ในระหว่างการเดินทาง เช่น อาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสที่ดี รวมถึงได้รับรายได้ ได้รับผลตอบแทนจากการเดินทางด้วยค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางไปต่างแดนนะคะ สำหรับในเรื่องความรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าในช่วงนี้ท่านก็จะได้พบความรักระหว่างการเดินทางนะคะ หรือว่าได้พบกับชาวต่างชาติ อ่า อาจจะมีความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะคะ มีความรักที่ข้ามพรมแดน ข้ามวัฒนธรรม หรือว่าได้เจอเจอคนรักที่มาจากภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่แตกต่างจากท่านนะคะ แต่ว่า เอ่อ อย่างไรก็ตามก็จะเป็นความรักที่มีความแปลกใหม่ มีความน่าตื่นเต้น ได้เรียนรู้ ได้รู้จักกับมุมมองใหม่ๆค่ะ และความสัมพันธ์กับครอบครัวของคนรักของท่านนะคะ ก็จะดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ พวกเขาก็จะชอบนะคะ จะยอมรับในตัวท่าน ท่านจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวของคนรักค่ะ ซึ่งก็มีเกณฑ์จะไปถึงว่า เอ่อ ญาติญาติของเขานะคะ ก็จะแนะนำงาน แนะนำโอกาสดีๆมาให้กับท่านนะคะ และความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยก็จะเสริมสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ของท่านด้วยค่ะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ก็ขอให้ท่านเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆจากการเดินทางและการพบปะผู้คนนะคะ ขอให้ท่านมั่นใจที่จะออกไปสำรวจโลกกว้าง แล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมจะเป็นของขวัญที่สวยงามในชีวิตของท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนสุภะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น อยากขยายความรู้ของตัวเอง อยากเข้าใจเรื่องราวในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรัชญา เรื่องศาสนา กฎหมาย หรือวิชาการต่างๆที่ต้องใช้ความคิดต้องใช้การเรียนรู้อย่างจริงจังนะคะ บางท่านก็อาจจะสนใจในเรื่องการเมือง นโยบายสาธารณะ หรือว่าประเด็นทางสังคมต่างๆ ท่านชอบวิเคราะห์ชอบโต้แย้งอย่างมีเหตุผล ท่านมีความคิดที่ชัดเจนในเรื่องต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่ท่านมีความสามารถในการให้คำปรึกษาให้ข้อเสนอแนะที่ดีแก่คนอื่น เพราะท่านสามารถมองเห็นภาพรวมและวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างลึกซึ้งค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานด้านกฎหมายหรือว่าการศึกษาด้านสื่อมวลชน การเขียนการแปลหรือว่าการเผยแพร่ความรู้ต่างๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากของท่านค่ะ เพราะว่าท่านจะมีพลังในการถ่ายทอดความรู้ ท่านมีความคิดที่กว้างไกล สามารถสร้างผลงานที่มีคุณค่าได้นะคะ และท่านก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องการเดินทางที่เกี่ยวกับการศึกษา การประชุม การสัมมนา หรือว่าการแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆค่ะ การเดินทางในช่วงนี้จะเป็นประโยชน์ ทำให้ท่านได้รับความรู้ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่มีค่า นอกจากนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะมีความสัมพันธ์หรือว่าติดต่อกับต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับบริษัทต่างชาติ การติดต่อกับลูกค้าต่างประเทศ หรือว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่าภาษาต่างประเทศค่ะ อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกอยากชนะนะคะ หรือเอ่อพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะพิสูจน์ว่าตัวเองถูกนะคะ บางทีมันก็มากไปจนอาจจะมีโอกาสเกิดความขัดแย้งกับคนอื่น โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับศาสนานะคะ หรือบางทีท่านก็พูดแบบไม่ฟังคนอื่นนะคะ ก็ยืนกรานในความคิดของตัวเองมากเกินไปนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะใช้เงินไปกับการเรียน การซื้อหนังสือ การเข้าคอร์สเรียนต่างๆ ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ แต่ก็ต้องวางแผนทางการเงินให้ดีเพื่อไม่ให้มีการใช้จ่ายมากเกินไปค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะ จังหวะที่ดาวพุธอยู่ในเรือนสุภะก็ขอให้ท่านเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างค่ะ ใช้ความรู้ใช้ความสามารถในการให้คำแนะนำอย่างสร้างสรรค์ การเรียนรู้ที่แท้จริงคือการเคารพในมุมมองของผู้อื่นด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ
วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ
ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ